บังกันเองด้วยครับ ที่เก่าเวลาเดิมเรารู้แล้วครับ มาหัวเสาตบ ยังรองได้วันนาเซตมา เมื่อมาริกายังได้อยู่ครับ อ๋อเป็นวิลาวันเอ้าเฮ้ยแกเน็ตพลิกเน็ตกลับไปบินได้บุก ไม่มีจังหวะครับตีว่าเหนียวครับวันนา under ขึ้นมา ต้องตีวังทองก่อนนะครับมาริกา จีนตบยังได้ครับวันนาเหนียวแน่น ตบมาหยอดจากแดนหลังครับไม่ตายไม่ตาย แต่ไม่ไหวครับเสียไปแล้วยี่สิบเท่ากันออนุมานะครับเป็นผู้หยอด มา
ไลซ่าเสิร์ฟครับแม่เขาเสิร์ฟดีทุกคนเลยอาจารย์ครับอ้าวอ้าวโอ้ยหมูหกครับ
เอา เออ
ตบตากันนะฮะผู้เล่นบราซิลโอ้ยิ้มเลยครับ
แหมว่านาวันนาหัวเราะตัวเองนะครับ
ครับรับล้นมา
ลูกนี้
แล้วเขา
แต้มได้ยังไง
ตบตากันครับโอ้
โอ้
สู้ครับอ้าวนี่นี่ครับไม่เพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่เราเปิดบอลแรกไว้ดีเอ้าโอ้นี่ได้แต้มนี้ครับเฉยเลยครับโอ้โห
อ้าว โอ้โห ต้องชมความขยันและความ ชนะเลยนะครับดูครับโอ้โหไปเกี่ยวกลับมา
โอ้โหดูครับ ของ วิลาวันครับเกี่ยวมามือเดียวแล้วดูครับปิยนุชครับตีไปหลังเอ้าแล้วเกี่ยงกันนะครับคามิล่าเลยไม่ได้ครับลิเบโรโอ้แต้มนี้เสียให้เห็นครับแม่
ได้
ครับครับ
ได้แต้มจากปิยนุช
ใช่ครับได้แต้มจากปิยนุช
ยิ่งทำให้ทีมนั้นมีโอกาสที่จะเข้าไปตั้งรับได้ทันนะครับ เดียว ทันครับตอนนี้จะโอ้โหตีบอลครับแล้วต้องทุบเร็วครับเอ้าโอ้โหลูกนี้ นี่โอ้โห ดูว่าไม่รู้คะแนนเจตนาหรือเปล่าครับลูกนี้ วัดหัวเลยครับ บัตกัสครับ
ดูครับครับกลับมาสวยแล้วครับแต่ ดูครับด้วยความที่น่าจะตั้งใจ
ปลื้มจิตวันนี้สิบเอ็ดคะแนนนะครับบล็อกสี่บุกเจ็ด ขึ้น ถามมาไปหลังบอลลึกไปนิดนึงนะครับโดนมิไฮโลวิชสวน ดีดออกมาได้ครับ ข้ามไปแล้วแล้วเราจะได้ตั้งใหม่เอาละครับได้ตั้งใหม่ ปิยนุช under ให้ลึกไปนิดนึงหยอดข้ามมาเอาครับได้ตั้งโอ้โยกไปหลังสวยมากโอ้โหลูกนี้
แม่
สุดยอดครับ ปิยนุชโอ้โห เมื่อสักสามสี่คะแนนไปเลยครับลูกนี้โอ้โห
เป็นลูกถนัดของปีปีนุชเลยนะครับลูกนี้
ถือว่าสายตาเฉียบคมมากครับเปลี่ยนเอามาริกาลงมาดูครับ under นี่ตั้งใจแล้ว น้ำหนักส่วนสูงนี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ